เดี๋ยวรอ ระหว่างสอนแล้วกัน คุยอยู่จริง ค่ะ สำหรับวันนี้เป็นการ เป็นการทบทวนนะแล้วก็เป็นการสอบ ในเรื่องของประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ ชนิดของประโยคครูจะพูดถึงชนิดของประโยค ลักษณะของประโยค ประโยคก็คือกลุ่มคำที่มารวมกันแล้วได้ใจความได้ความหมาย รู้ว่าใคร ทำอะไรทำอย่างไรนะ ก็ ในประโยค ฟังให้ดีนะคะจะได้ไม่จะได้ไม่ สับสน ประโยคจะมีด้วยประธานนะคือภาคประธานนะคะ ภาคประธานนะคะ เป็นผู้แสดง แล้วก็ภาคกริยา ภาคกริยาคือส่วนของการแสดงเพราะนั้นภาคประธานอาจจะมีประธานก็ได้ นะคะส่วนขยายประธานส่วนภาคแสดงก็มีกริยาขยายกริยากรรมและขยายกรรมสรุปแล้วประโยคแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆคือภาคประธานและภาคแสดงย้ำ ประโยคแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆคือภาคประธานและภาคแสดง อืมดูนะคะ คือภาคแสดงภาคประธานและ ภาคแสดงคือกริยานั่นเอง ทีนี้ในประโยคถ้าสมบูรณ์ที่สุดนะคะมีประธานมีกริยาและมีกรรมแต่ไม่จำเป็นต้องมีกรรมทุกประโยคนะคะอย่างเช่นไก่ขันนกร้องสุนัขเห่าก็เป็นประโยคได้แล้วนะเพราะฉะนั้นส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือจะต้องมีกริยานะคะในเมื่อมีประธานและต้องมีกริยากรรมจะมีไม่มีก็ได้การจำแนก รูปประโยคของไทยมีสามประเภทนะคะคือประโยคความเดียวเราเรียกว่า เอกัตถประโยคนะคะเอมาจากคำว่าเอกเอกแปลว่าหนึ่งนะคะ ประโยคประเภทที่สองคือประโยคความรวมเราเรียกว่าอะเนอะแปลว่าไม่ไม่ใช่ประโยคความเดียวก็คือประโยคความรวมอันนี้จะมีสันธานนะคะย้ำสันธานเป็นตัวเชื่อม และประเภทที่สามคือประโยคความซ้อนเราเรียกว่าสังกรประโยคหรือสังกรประโยคก็ได้ ทีนี้ประโยคความเดียวนะคะอาจจะมี ส่วนของขยาย ส่วนของขยายประธานนะคะถ้าประโยคความเดียวอาจจะมีส่วนของขยายประธาน หรือส่วนของขยายกริยาก็ได้ อ่ายกตัวอย่างประโยคความเดียวนะคะ อย่างเช่น เด็กๆคุยนะคะ เด็กๆก็เป็นประธานคุยเป็นกริยา เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีขยายกรรมหรือว่าขยายกริยา อ่าถ้าในกรณีขยายกริยาอ่าขยายประธานก่อน เช่นเด็กๆชั้นอนุบาลคุย คุยยังไงเหรอ คุยเสียงดัง เสียงดังมากมาขยายกริยาเห็นไหมคะ ทีนี้ประโยคที่สามมาลีแต่งกลอน มาลีเป็นประธานแต่งกริยาตัวนี้ไม่ทราบว่าแต่งอะไรต้องมีกรรมฮะ แต่งกลอนหรืออาจจะแต่งตัว แต่ง เอ่อ แต่งห้องนะแต่งห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องมี มีกรรมมารับสำหรับคำว่าแต่งนะ ต่อไปมาลีนักเรียนชั้นมสามแต่งกลอนสุภาพเก่งเอามาดู มาลีก็เป็นประธานนะ ส่วนที่ขยายประธานคือนักเรียนชั้นมสามกริยาคือแต่ง แต่งอะไรแต่งกลอน แต่งยังไงเหรอ เก่งเก่งก็มาขยายกริยานะ แต่งเก่ง แล้วก็ เก่งเก่งอะไรเก่งคำกลอนก็คือกลอนสุภาพนะขยายกลอนสุภาพนะเอามาดูข้อที่หกเลยคนขยันทำงานต่างๆเร็วคนขยันทำงานต่างๆเร็วคน กริยา มีไหมอ่ามีคำว่าทำ คนขยันทำงานต่างๆเร็ว คนเป็นประธานขยัน มาขยายว่าคนขยันคนขี้เกียจนะคะทำเป็นกริยาแสดงอาการได้นะแสดงอาการยากอาการได้คือกริยา งานเป็นกรรมนะ ทำงานเป็นยังไงทำงานเร็วงานอะไรบ้างงานต่างๆนะ ต่อไปประโยคความรวมนะคือมีกริยามากกว่าหนึ่ง ประโยคความรวมจะใช้สันธานนะคะเชื่อม <coughs> เช่นตัวอย่าง แม่พ่อและแม่ไปทำงานนะคะ พ่อและแม่ไปทำงานถ้าแยกประโยคคือพ่อไปทำงานอีกประโยคนึงคือแม่ไปทำงานนะคะ จะใช้ตัวเชื่อมคือคำว่าและ <coughs> ประโยคที่สอง พ่อ ไปทำงานนะคะพ่อแวะซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านะ ประธานตัวเดียวกันแต่กริยาทำได้สองอย่าง พ่อไปทำงานนะก็เป็นประโยคแล้วอีกอันหนึ่ง พ่อ แวะซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าใช้ตัวเชื่อมคือคำว่าแล้วนะ แล้วเป็นลักษณะ คล้อยตามกันได้นะ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พ่อไปทำงานแต่แม่ขายของอ่ะพ่อไปทำงานหนึ่งประโยคนะอีกประโยคนึงแม่ขายของ แม่ขายของนี่ก็เป็นประโยคได้แล้วค่ะแต่บอกว่าแม่ขายผลไม้นะเปลี่ยนจากของเป็นผลไม้แม่ขายกับข้าว แม่ขายเสื้อผ้านะเพราะนั้นของก็เป็นกรรมได้นะก็เป็นสองประโยคอันนี้และ อ่ะอันนี้โทษทีอันนี้คำว่าแต่แต่ก็เป็นสันธานขัดแย้งนะคะ พ่อและแม่เป็นประธานนะ ต่อไปอันนี้ก็จะขอสรุปว่านะคะ สันธานเนี่ยจะบ่งบอกถึงกริยาประโยคนั้นเนี่ยเป็นประโยคแบบไหนเช่นเอาอย่างใดอย่างหนึ่งสันธานจะใช้คำว่าหรือ ถ้าประโยคให้เลือกนะคะให้ให้ใช้คำว่าหรือเป็นสันธาน ถ้าเป็นเหตุเป็นผลประโยคนั้นจะมีคำสันธานว่าเพราะ นะเพราะ หรือคำว่าจึงนะคะ ถ้าประโยคคล้อยตามกันจะมีคำว่าและทั้งและถ้าขัดแย้งจะมีแต่แต่ทว่า ย้ำว่าสันธานนะจ๊ะลูก อันนี้อีกครั้งหนึ่งคล้อยตามกันในประโยคจะมีสันธานเชื่อมและทั้งและแล้วก็นะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ครูขอข้ามนะถ้าขัดแย้งกันใช้สันธานเชื่อมกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ กว่าคุณพ่อจะกลับบ้านลูกๆก็ถึงอ่ะลูกๆก็หลับไปแล้วนะ ครูกำลังเรียนกำลังสอนหนังสือแต่นักเรียนกำลังแอบกินขนมในห้องอันนี้นะขัดแย้งกัน ถ้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช้สันธานว่าหรือ นะคะเช่นนักเรียนจะเรียนหนังสือหรือ นั่งอ่านการ์ตูนนะใช้ว่าหรือ ย้ำนะคะ อันนี้ฐาน ต่อไปประโยคความซ้อนเรียกว่ามุขยประโยคเป็นประโยคหลักนะคะ ประโยคความซ้อนเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งประโยคนะแล้วก็สังเกตได้อย่างไรวิธีการสังเกตประโยคความซ้อนอย่างตัวอย่างเช่นนักเรียนดูอันนี้นะคะ ตำรวจจับคนไม่ข้ามถนน นี่อันนี้นะ ตำรวจจับคนไม่ข้ามถนน คำว่าคนไม่ข้ามคนไม่ข้ามทางม้าลายเนี่ย ก็เป็นกรรมนะคะอีกประโยคนึง เราจะเป็นประโยคที่สองก็คือคำว่าคนไม่ข้ามทางม้าลายคำว่าคนเนี่ย สามารถเป็นได้ทั้งกรรมแล้วก็เป็นได้ทั้งประธานตำรวจจับคนนะตำรวจจับคนอันแรกคนเป็นกรรม นะทีนี้คนไม่ข้ามทางม้าลายก็เป็นประโยคที่สองคนก็เป็นประธาน อย่างเงี้ยเป็นมุขยประโยคได้ เอออย่างเงี้ยโทษค่ะเป็นประโยคความซ้อนได้ประเภท นามานุประโยคนะเพราะว่า คำว่าคนเนี่ยเป็นได้ทั้งกรรมและเป็นได้ทั้งประธาน อืม ทีนี้ ประโยคความซ้อนเนี่ยมันจะมีคำว่าที่ซึ่งอันผู้ย้ำประโยคความซ้อนจะมีที่ซึ่งอันผู้ สำหรับ ให้ดูในกรณีที่ว่าเป็นตัวแทน ตัวแทนของคำข้างหน้าอันนี้ประโยคความซ้อนแทนคำนามครูให้ดูอีกทีนะคะ คนทำดีย่อมได้ผลดีนะคนทำดีย่อมได้ผลดี อันนี้ก็เหมือนกันละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ คนย่อมได้ผลคนย่อมได้รับผลดีเป็นประโยคหลัก ครูดุนักเรียน ที่ไม่ทำการบ้านเนี่ยนะครูดุนักเรียน นักเรียนก็เป็นกรรมอีกประโยคนึงนักเรียนไม่ทำการบ้านใช่ไหมนักเรียนก็เป็นประธานของอีกประโยคหนึ่งก็ได้ อันแรกครูดุนักเรียน ก็เป็นหลัก นักเรียนไม่ทำการบ้านก็เป็นย่อยนะเป็นส่วนของกรรม สุนัข สุนัขเห่ามักเป็นสุนัขไม่กัด สุนัขเห่าก็เป็นประโยคได้แล้วนะเป็นประโยคหลักอันนี้สุนัขเป็นสุนัขไม่กัด ก็ข้าม พลังงาน ให้นักเรียนทำ Google Form ขอย้ำว่า อ้าวดูก่อนนะขอย้ำว่า ถ้าเป็นประโยคใจความ รวมจะมีคำสันธานเชื่อมนะ ถ้าเป็นประโยคใจความซ้อน จะมีที่ซึ่งอันผู้ตามหลังคำนามหรือคำ สรรพนามก็ได้อะยกตัวอย่างเช่นครูให้ดูใหม่อันนี้ นี่ยังไม่ชัดเจน แป๊บนึงค่ะ ถ้า ในกรณีประโยคความรวมนะคะย้ำ คอยตามกันแล้วใช้คำว่าและ ประโยคความรวมเนี่ยเราจะดูว่ามันเป็นประโยคคล้อยตามต่างกันหรือขัดแย้งกันดูที่ได้สันธานนะคะถ้าให้เลือกก็ใช้หรือถ้าคล้อยตามกันก็มีและทั้งและถ้า ขัดแย้งก็มีคำว่าแต่แต่ทว่านะคะ ทีนี้คงไม่มีประโยคที่เป็นนามานุเอ่อเป็นสังการประโยค ถ้าในกรณีเป็นนามานุประโยคคือประโยคความซ้อนอย่างเช่นอันนี้ คน ทำดีนะคนทำดีย่อมได้รับผลดีอันนี้มีคำว่าย่อม ครูดุนักเรียนถ้าสมมติอันนี้นะครูดุนักเรียนที่ไม่ทำการบ้าน ครูดุนักเรียนที่ไม่ทำการบ้านคำว่าที่อยู่หลังคำว่านักเรียนที่ซึ่งอันผู้อย่างนี้ก็เป็นประโยคความซ้อน ก็ ครูจะหยุดตรงนี้เพื่อว่าจะถามนักเรียนแล้วเดี๋ยวครูจะได้เอาข้อสอบให้ มีใครสงสัยไหมคะ ประโยคคือใจความที่สมบูรณ์แบบนะคะ มีให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเวลาอย่างไร ประโยคคือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์ โอเค เดี๋ยวครูจะให้สอบเลยนะ มีใครจะถามอะไรไหม ตอนนี้มีใครเพิ่มหรือเปล่า ยี่สิบสามคน ชนทิชาเข้ามายังคะ ชนทิชา ปัณวัฒน์ ปิ่นมณี ปัณวัฒน์ ปิ่นมณี ไม่เข้าก็แสดงว่าขาด เดี๋ยวจะโยนคลิปไปให้ ตกลงมีใครถามไหม อ่า ถ้าไม่มีเดี๋ยวรอ รอคลิปนะ ที่ไลน์กลุ่มนะคะ